PUBG Mobile รายการ Razer SEA แมตช์หนึ่งกับแมตช์สองผมได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ RRQ ครับ ก็คะแนนนำเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วนี่ก็เข้าสู่แมตช์ที่สามนะครับ ก็คือทีมงานนะครับ ไม่ได้จับภาพมาที่ทีมไทยเลยนะจนผ่านมา สิบห้า นาทีครับ นี่คือภาพแรกของทีมชาติไทยนะครับ รวมตี้แปดคนกำลังจะลุมตีบ้านครับ
ขอดูหน่อยฮะ ขอดูหน่อย เออ ขอดูหน่อยครับ จะบวกกันแล้วครับ เพราะตอนนี้ทางด้านของมิดกับ อาร์ คิว รวมกันแล้วด้วยนะ
ใช่ ยังคงจะตีบ้านของ
มาแล้วครับ
เอ อาร์ โอ วี อยู่ครับ พยายามอ้อมบ้านครับผม แต่สโตนยังอยู่ฝั่งซ้ายครับ สโตนเข้าซ้ายคนอื่นเข้าขวาครับผม
อืม
ยิงกันแล้วครับ ซัลลี่โดนกดออกจากบ้านครับ เลือดจะหายหมดแล้ว ขออีกนัดหนึ่งครับ ล้มแน่นอน แต่ไม่มีคนอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยครับ ซัลลี่อยู่คนเดียวครับผม แล้วสโตนดักอยู่ออกบ้านมาไม่ทันยิงครับ มีรูนิดหน่อย แล้วลงมาหลังบันไดเรียบร้อยครับ เสร็จสโตน ดาวไปครับ สโตนแจ้งเพื่อนแล้วครับ ขอเข้าไปเต็มซ้ำทันทีครับผม อาร์ คิว ก็โถมเข้าไปอีกครับ อัดกันเข้าไป ยัดกันเข้าไปครับผม อยู่ตรงไหนไม่รู้ฮะ
<laughs>
ขอฆ่าคนเดียวก่อนครับ เข้าไปลุมถึงครับตอนนี้ เราหาคนอื่นก่อนครับ แล้วยิงกันแล้วครับ
โอ้ยเขายิงกันอยู่ครับผม
โอ้โห จากทีมงานครับผม
ขอขอดูก่อนนะฮะขอดูก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ
อ่าสโตน สโตนโดนควันครับผม แล้ว
แล้วสวยก็ อาร์ คิว ครับจี
ใช่ครับ จีไน
ไนตัดได้หนึ่งครับ
ครับ เก็บเรียบครับ บอส โฟร์ เค ตายไปแล้วครับ
เหลืออยู่สองคนครับทางด้านนี้ครับ
ใช่ครับเราได้ยินเสียงสโตนวิ่งเข้ามาครับ สโตนขอลาดก่อนหนึ่งคนครับผม มีระเบิดเข้ามา พยายามจะกดให้ออกจากบ้านครับ อาร์ คิว เลือดน้อยครับ ต้องหันกลับไป regen กันก่อนครับ ฝั่ง เอ็ม ไอ ที เอส ต้องเข้ามาเติม แล้วลูดครับ ลูดครับ สโตน ลูดอย่างรวดเร็ว
สปอนเจ็บออกปามปั๊มเรื่อนร้อยครับ
เต็มแล้วครับ ตอนนี้ อาร์ คิว พร้อมจะปะทะต่อแล้ว เหลืออีกสองคนครับ แซนยังคุกฝุ่นอยู่ในบ้านครับผม ยังคุกควันอยู่นะ สโตนขอเข้ามาลูดของนิดนึงครับผม แล้ว อาร์ คิว ก็ไหลแล้วครับ
ไม่น่าจะไม่รอดนะ ดู ดูตรงนี้คือแปดหนึ่งแล้วนะฮะ
แปดสองฮะ แปดสองครับ ยำกันคาบ้านครับโอ้
นี่ครับเอ้า
จีนายโดนครับผม แล้ว ไอพีครับเก็บคืนไปได้ครับ แซนจะพยายามยิง จี ไน ครับ แต่ว่าได้ไปแค่ล้มครับ ได้ล้มปอนไปครับ
อู้ยังดีแค่น็อกฮะ
โอ้เขาได้ จี ไน ไปครับ จี ไน ตายครับ
โอ้
น่าเสียดายครับ เราเสียไปหนึ่งคนครับ จากการเข้าไปอัด
ชุลมุนเมื่อกี้
อัดดูฝั่งตรงข้ามนะ
โอ้เรียบร้อยงี้เหมือนจะแชมป์ใสๆครับของ อาร์ คิว กับ เอ็ม ไอ ที เอช แน่นอนครับงี้เหลือแค่หาตี้เท่านั้นครับ
เนี่ยฮะ ยิงไปเรื่อยๆครับ อยู่ไหนเอ่ย น่าอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เหลือเก้าคนครับ แล้วฝั่งเราเหลือเจ็ดครับ รู้เลยครับว่าฝั่งตรงข้ามเหลือสองครับ หาอีกหน่อยนึงฮะ เหมือนเจอแล้วครับ
มันต้องมาแล้วครับมาต้องมาแล้วอย่างงี้ฮะ
อ้าวเริ่มเริ่มยิงกันเองครับผม เริ่มยิงกันเองครับ
ใจเย็นดีครับ ไม่เหลือสี่ตี้นะเหลือสี่ตี้ครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าพึ่งฮะ ใช่ใช่ ยังเหลืออีกสองทีมนะ
ไว้เหลือสองตี้ก่อนครับ ค่อยยิงครับทั้ง เอ็ม ไอ ที กับอาร์
ใช่ใช่
คิวครับ
เดี๋ยวจะยิงผิดนะเมื่อกี้ ต้องบอกก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงนะ
อย่าเพิ่งยิงไงยังไม่หมด
<laughs>
ยังไม่หมดครับ
แต่ประเด็นคือเขา
โอ้ยเหลือเหลือฝั่งละฝั่งละตัวเองนี่
ใช่เหลือฝั่งละตัวครับประเด็นคือเขาอยู่ไหนเขาปั๊มสู้อยู่ครับ
ใช่ไหม โอ้
เนี่ยฮะเขาปั๊มรอเวลาอยู่ครับโอ้ยใครมีเฟส first aid สิบสองอัน <laughs> เมื่อกี้นี้ <laughs> เหมือน จี อี แกมี first aid สิบสองอันครับแล้ว
สิบเก้ายี่สิบไหมเนี่ยใช่ไหม
ใช่สิบเก้า ยี่สิบอยู่ด้วยกันครับแล้วแชร์ first aid กันฮะ strategy ของเขาคือเพื่อนตายให้
โอ้
first aid
นี่ฮะ
สิบอัน
หมอยา
ปั๊มปั๊มเข้าไป
โอ้
โอ้ปั๊มครับปั๊มสู้ฮะปั๊มสู้ครับแปดอันแล้วฮะ
คือไม่แปลก
เบนซูฮะ
คือไม่แปลกใจหรอกที่ MiTH กับ RRQ คิดว่ายิงแล้วก็คือในแมปรอบนั้นนะมันไม่มีใครแล้วไง
ปั๊มครับปั๊มฮะโอ้โหจิ้มจนอันนี้ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเหมือนคน คุณโดบยาหรือเปล่า ฉีดอยู่นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวคอยดู
สเตียรอยด์
เดี๋ยวคอยดู
ปั๊มเข้าไป
ตายนะเนี่ย
ตายตายยังไงก็ตาย
พอเล่นยาเกินขนาด
<laughs> คนเล่นยานะ โอ้โหตายไปหนึ่งแล้วฮะเรียบร้อยฮะเฮ้ยยัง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 เหลืออยู่ยังเหลืออยู่ ฝั่งเราก็ก็ไม่ทำอะไรฮะรอครับผม
รอครับเอาช่วงเดียวครับ
คือฝั่งเรามีอีกวิธีหนึ่งนะถ้าเขาปั๊มแบบถ้าคิดว่าเขายาเยอะก็ตายสักคนหนึ่งคนที่มีก็ตายแล้วก็ให้ยาคนเดียว
ให้ยายคนหนึ่งไป
ใช่ให้ให้ยาคนเดียว
ใช่ครับ
เอายิง
เอา
<laughs> ไอ้ไม่ได้ last shot ด้วยฮะ
เอา
เวนซู
เอา
วงกินตายครับ
วงกินตายครับ โอ้โห
ยิงปืนฮะยิงปืนก่อนที่ตัวเองจะพินาศครับผมเบนซูฮะ
หมดกันแถมไม่ได้ไม่ได้คะแนนด้วยเอ้าเรียบร้อยครับเพโซน
อ่ะถึงเวลาเรายิงกันเองฮะ
ถึงเวลาฮะเรียบร้อยถึงเวลาของ เอ็ม ไอทีเอส
เขาเขาไม่ยอมจับให้เราด้วยอ่ะ
ครับ ผมไม่ยอมกลับหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ฮะออฟเซอร์บอก
ผมอยากดูยิงกันเองก็ยังดีอ่ะ
ออฟเซอร์บอกไม่ฮะเราจะไม่เห็น glory ของประเทศไทยฮะเราจะให้พวกคุณ
โอ้
พังพินาศนะ <laughs> เขาไม่ยอมจับเราเลยอ่ะ โถ่เอ้ยเสียดายมากฮะอ่ะยิงกันไปยิงกันมาครับ
นี่แกแกแกก็ยังไม่ตัดให้เราดูจริง
หนึ่งหนึ่งครับผมเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ครับลอตเฟียส
เรียบร้อยครับ
เหมือนจะเป็นมิดชนะนะ
มีครับมิดมิดปิดไป
กี่คิวสิบเจ็ดคิวครับผมบวกกับ
โอ้โห
อาร์ คิว อีกเจ็ดคิวก็เป็นยี่สิบสี่คิว
เกือบสามสิบคิวครับแล้วก็ฟาดอันดับหนึ่งอันดับสองไปเรียบร้อยครับสำหรับทีมไทยเราครับ
เอาอีกแล้วครับเราน้ำโด่งนะ
นำโด่งฮะนำโด่งเงี้ยครับ
คือทีมไทยเนี่ยครับยิงเยอะมากนะครับ kill feed ขึ้นรัวๆนะครับแต่กล้องไม่ได้จับไปที่ทีมไทยเลยนะครับจะเอา kill feed มาให้ดูครับมันก็ไม่สนุกนะครับผมก็เลยตัดมาแค่นี้นะครับก็คือมันมีแค่นี้จริงๆนะครับก็ผลสกอร์ครับก็ตามนี้ครับแต่คะแนนรวมก็ไม่มีเหมือนเดิมครับอ่าเราก็ไปชมแมตช์ที่สี่กันต่อเลยดีกว่าครับผ่านมา ยี่สิบแปด นาทีครับกล้องก็ได้จับมาที่ทีมไทยเป็นครั้งแรกครับ
แล้วลากมาเออนี่สวยครับอืม D2E ครับเป็น D2E เก็บไป อ๋อเป็นเอิญรากปิดไปครับ
ครับ
อาร์ คิว เหลือสามครับเสีย G Nine ไปก่อนอีกแล้วครับในรอบนี้ครับ
ตอนเห็นตัว วี อาร์ Cat ครับเรียบร้อยครับเร็วมากครับ
โอ้แล้วสวยครับปอน
มือไวจริงครับแม่นด้วยครับโดนหลายนัดเหลือเกินครับแล้วเหมือนจะเห็นในสโมคครับพีไฟอัดสโมคอ่าเห็นตัวออกมาครับหลุดใช่ไหมหลุดใช่ไหมแหมอ่าออกซ้ายครับออกซ้ายปอน ยิงตามโดนด้วยครับผม แอสโซเพครับโดนก็ซี่ยิงล้มไปแล้วครับโอ้แต่ซีเนียครับโดนชัวยิงล้มไปเหมือนกันแล้วก็ซ้ำอย่างไวครับ
เอา
วี อาร์ Cat ตกน้ำครับผม
ไปลงน้ำครับ แล้ววงดึงแล้วครับอูปอนครับสโตนเนอร์ครับกับปอนเก็บมาได้อีกหนึ่งครับ เอาละไหลมาเรื่อยๆครับแต้มของทางด้านของ เอ็ม ไอ จี เอช กับทางด้านของ อาร์ คิว ครับ ดึงยาดึงกระสุนมาก่อนครับดึงได้ดาวที่ดึงมาได้ครับแล้วด้านหลังตามมาติดโดนวงไล่บีบครับอย่างนี้ ทำเลทำเลทองจริงนะทางด้านของ เอ็ม ไอ จี เอช ครับ ถือว่ามียุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์มีที่กำบังมี item drop ครบเพราะว่าศพเยอะฮะ
ครับผมเอ๊ะแล้วเหมือนจะรู้ด้วยครับว่ามีคนดำน้ำโอ้แล้วเฉินก็โดนวงกินไปครับ
นี่ดำน้ำมาครับเมื่อกี้
โอเฉิน โอเชนนะ เออนี่มาเช็ค airdrop อีกหนึ่งรอบครับขอเปลี่ยนเกาะหน่อยครับมีให้เปลี่ยนไหมเหมือนจะไม่มีครับ smoke ก่อนครับ
เหมือนจะโดนโดนเอาไปแล้วครับ
ใช่ครับเรียบร้อยครับ airdrop นี้โดนเอาไปแล้ว ไม่มีเกาะใหม่ให้นะครับ อ้าว แล้วตอนนี้คือเหลือแค่เก้าคนครับ
เก้าคนกับห้าทีมครับ อาร์ คิว เหลือสองครับ เอ็ม ไอ ที เอช เหลือสองครับ ขึ้นอยู่กับ ทีมไทยเราครับจะหาจุดเล่นไหนละเออนี่
ครึ่งครึ่งครับผม ยิงไปแล้วครับ
อืม
ขออภัยนะเสียงหาย <laughs> อ่ะกลับมาแล้วนะเออนี่ ตอนนี้เป็นสปปลาวครับผมสปปลาวสองทีมครับไทยสองครับและอีกหนึ่งทีมตายไปแล้วครับ
เอ้ามีนี่ครับ
แล้ว
เปลี่ยนแล้วฮะ
เอาครับผมหายไปอีกหนึ่งทีมครับ
แกเพิ่งหยิบมาเปลี่ยนแล้วเหลือทีมเดียวครับงี้ไทยเราได้เปรียบแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ลูดมาอยู่หลังแล้วโดนลูดล้มไปหนึ่งอะ
ขึ้นรถโอ้ยมุมแบบนี้เออนี่ยังไม่ยิงครับผมยังคงรออยู่ครับ แล้วเอาไงครับระเบิดอาจยิงรถทิ้งไปก่อนครับ
ต้องออมแล้วครับตีวงให้ไกลขึ้นฮะเออนี่
ใช่ครับ เออนี่กับสโตนเข้าขวาแล้วครับตอนนี้ปอนเข้าซ้ายครับค่อยๆปิดเข้าไป
ไม่จับก็ต้องจับแล้วเพราะเหลือทีมไทยสองทีมแล้วเหลืองี้เออนี่ยิงล้มไปหนึ่งครับ
แล้ว โอ้จะปอนต้องหยุดก่อนแล้วเนี่ยถ้าปอนเข้าเร็วไปนี่อาจจะอันตรายได้ครับแต่
แล้วยังไงและเรียบร้อยครับเรียบร้อยอย่างนี้ครับ
โอ้ โดนวงครับผมเหมือนจะไปตายวงให้หมดครับแล้วตอนนี้เหลือให้ยิงกันเองแล้วครับเรียบร้อยเป็น อาร์ คิว ครับ
ให้แต้ม อาร์ คิว อ่ะ อาร์ คิวยิงไปสิบสามฮะ
อ๋อ เหมือนจะให้แต้มมิดครับผม
มิดยิงไปแปดไปเก้าครับ โอ้เรียบร้อยครับอย่างนี้
อ่ะให้แต้มมิดขึ้นมาใกล้ๆกันครับตอนนี้
บอกแล้วอย่าให้ทีมไทยจับมือกันครับ เหมือนเอาเอาของมาเอาเอาเงินมาให้ดีกว่าจริง
<laughs>
จริงๆนะ
คุณใส่พานมาเลยดีกว่าพูดแบบนี้เลยนะ
เออใส่พานมาเลยดีกว่าพูดอย่างนี้เล่นเล่นอย่างนี้ใส่พานให้เอาเงินมาเลยดีกว่า
<laughs> จัดแข่งแบบนี้นี่ใส่พานให้เราเลยดีกว่านะแหมสิบ
ใช่ฮะ อุรสมิดเก็บไปเก้าครับ
ยี่สิบสองคิวครับ รอบนี้ยี่สิบสองคิวครับคือ
สองก็ถือว่าไม่แย่ครับ
แล้วถ้าเราได้อันดับหนึ่งอันดับสองคุณบวกไปเลยยี่สิบห้าแต้มไอ้สามสิบห้าแต้ม
ใช่ครับ
ก็รอบนี้ได้ไปห้าสิบเจ็ดคะแนน โอ้ยกินเต็มอ่ะบอกเลย
กินเต็มครับกินเต็ม
เราได้ห้าสิบมาสามเกมแล้วนะ
สามเกมแล้ว
เราคะแนนขึ้นไปอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบไปนะคะแนนรวมของของ ประเทศไทยเราเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
แหม
สามเกมแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าแต้มขึ้นเนี่ยคือ ไม่ต้องห่วงแล้วจริงๆอีกสองเกมที่เหลือวิ่งเล่นยังได้เลยนะ
<laughs>
จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกม สาม เกม สี่ นะผมจะมาสรุปผลของทีม MiTH กับ RRQ ให้ฟังนะครับ ก็คือเกม สาม นะครับ MiTH ได้ที่ หนึ่ง ได้ทั้งหมด สิบเจ็ด kill นะครับ RRQ ได้ที่ สอง ได้ไป เจ็ด kill ส่วนเกมที่ สี่ นะครับ MiTH ก็ได้ที่ หนึ่ง ครับอ่าได้ไป เก้า kill RRQ ได้ที่ สอง ได้ไป สิบสาม kill นะครับ แล้วส่วนคะแนนรวมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับ น่าจะเป็นที่ หนึ่ง แน่นอนนะครับ ยังไงก็ที่ หนึ่ง นะครับ ส่วนคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวรอดูเกมที่ หก นะ เพราะว่าเกมที่ หก เนี่ยเขาจะมีผลคะแนนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะตัดเกมที่ ห้า และเกมที่ หก มาให้ให้ดูนะครับ แล้วก็คะแนนรวมอย่างเป็นทางการด้วย โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ